สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องคุณลักษ์พักผ่อนนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดหลานสาวค่ะน้องวินนี่นะคะ แล้วก็จะพาหลานไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศนะคะว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยค่ะ ว่าเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก็ช่วงเช้านะคะ หลานก็มาขอพรค่ะ แล้วก็อวยพรกันไป แล้วก็ให้ของขวัญนะคะ เป็นทุนการศึกษา เงินนิดหน่อยค่ะ ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ พอเราให้ของขวัญกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก็พาน้องอะค่ะ ไปกินข้าวเช้า ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว ร้านนั้นก็อร่อยมากนะคะ น้องกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็พาน้องอะค่ะ ไปทำบุญ แล้วก็ไปให้อาหารปลานะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สถานที่ให้อาหารปลานะคะ
กินอ่ะสงสารมาให้ มีคนสื่อ เยอะ จับไปกิน จับไปทำกินเลย
พอให้อาหารปลาเสร็จนะคะ แล้วก็พาน้องไปเดินเล่นที่ห้างค่ะ เอาเงินที่ได้เป็นของขวัญนะคะ ไปฝาก แล้วก็พากินอาหารกลางวันที่นั่นค่ะ
ก็กิน ต้องแล้วครับ
พอพาไปเที่ยวมาทั้งวันแล้วนะคะ พอช่วงค่ำอะค่ะ
สีดำๆเลย
ก็จะมีการ
เออโอ
ทำอาหารกินกั้นจัดปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆภายในครอบครัวนะคะ
อันนั้นถูกเรื่องนะนะ อันนั้นน้องใส่กรอกอ่ะใส่กรอกออกแล้ว
แล้วก็จะมีการเป่าเทียนเป่าเค้กค่ะ
เอาละครับ ถูกได้ถูกต้องแล้วครับ
ต้องสีดำดำเลยเหรอ
เออโอ้อันนั้นถูกเรื่องนะนะอันนั้นน้องใส่กรอกอ่ะใส่กรอก โอ้ยกันขายจังเลยนะ เลิกบ่ายสามเลิกบ่ายสามถ้าให้คุณไปรับก็ได้ไปเซเว่นแต่คุณ หมูมินิแบร์กินได้เลย มินิแบร์แซ่บ
มันมีแต่ขี้เห่าเลยของจ้า
Happy birthday Happy birthday to you
จ้าด้วยว่ะโอ้ยจ้าเปิดจ้าด้วยว่ะ
ไอโยใจโย
จ้า
ครับ
เป่าเลยลูก เราไม่ได้เป่าเลยลูก
จ้าบอกเก่งเก่งบอกเก่งจ้าบอกเก่ง
อ่า
พอเรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะเราก็มาผูกแขนรับขวัญให้หลานค่ะก็อวยพรวันเกิดสุขภาพแข็งแรงขอให้หนูเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆอะไรดีๆอย่างเงี้ยละค่ะแล้วก็อวยพรให้หลานเราไปนะคะ
สุขภาพแข็งแรง อายุอย่างน้อยร้อยปีนะ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเป็นนักกล้ามบุรรถอ่ะ เย้ โอ้ลูกสาวหลาเคลื่อนไหวงาม มานะขวัญนะ
ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศงานวันเกิดของหลานสาวนะคะก็ไม่มีอะไรมากถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของคุณลักษ์นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ได้ภาพนิ่งไงเนี่ย
ถ่ายวิดีโออยู่ คนตรงนู้นจะรู้เรื่องเลยค่ะว่าจะจับภาพหนู